สวัสดีครับ นักศึกษา ช่างไฟฟ้า ปวช 1 ทุกคนในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาครนนะครับ หาครน ครนคือการคูณร่วมน้อยนะครับเราจะหาครนเพื่อไป หาค่าความต้านทานรวมในวงจรขนานนะครับในวงจรขนาน สมมุติว่าถ้าครูต้องการหาครนของ เลข4แล้วก็เลข8ครูจะทำยังไงนะครับครูก็ตั้ง4 8แล้วก็ตั้งหารสั้นนะครับครูก็จะหาตัวเลขอะไรที่มาหารเลข4กับเลข8ได้ลงตัวทั้ง2ตัวนะครับครูก็เอาเลข2 2อะไรได้4 2 2 4 2อะไรได้8ก็2 4 8นะครับทีนี้ได้เลข2กับเลข4มาแล้ว เราก็ไปหาอีกว่าตัวเลขอะไรจะหารตัวเลข2ตัวนี้ลงตัวนะครับ ครูก็เอาเลข2มา2 1เป็น2นะครับ2 1เป็น2 2 2ก็เป็น4นะครับ เลข1กับเลข2เลข1สีน้ำเงินกับเลข2สีแดงนี้หารไม่ลงตัวแล้วนะครับไม่มีอะไรมาหารมันได้ลงตัวแล้ว เราก็เอาทั้ง4ตัวนี้นะครับมีเลข2เลข1เลข2แล้วก็เลข2นะครับมา คูณกันทั้ง4ตัวเลยนะครับคูณกันทั้ง4ตัวเลย ก็จะมีเลข2คูณกับ เลข1คูณกับเลข2คูณกับเลข2ฉะนั้น2คูณ1คูณ2คูณ2ก็เท่ากับ8ครนของ4กับ8ก็คือเลข8นั่นเองนะครับนะ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นการหาครน ของตัวเลขที่หารไม่ลงตัวอย่างเช่นเลข3กับเลข7เราตั้งหารสั้น3กับ7ไม่มีอะไรมาหารมันได้ลงตัว ฉะนั้นเราก็เอาเลข3คูณกับเลข7ได้เลยมันก็จะเท่ากับ21ครนของ3และ7ก็คือ21นะครับก็คือ21นะครับนี่คือวิธีการหาครน นะครับ